สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลจิ๊บฮอนด้าอุบลค่ะ วันนี้เซลจิ๊บมาประจำการที่โชว์รูม Honda แสนสุขออโตโมบิลสาขาวารินชำราบค่ะ ซื้อรถใหม่จำเป็นจะต้องมีใบขับขี่มากๆนะรู้หรือยัง เพราะอะไรมาฟังกันเลย เนื่องจากกรมธรรม์ประกันภัยชั้นหนึ่งมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของกรมธรรม์เป็นแบบระบุผู้ขับขี่นะคะ ในวันรับรถที่ปรึกษาการขายจะต้องระบุผู้ขับขี่ลงในกรมธรรม์ซึ่งวันรับรถอาจจะระบุเพียงสองท่าน และในนั้นจะมีข้อมูลเลขที่ใบขับขี่ วันเดือนปีเกิดวันหมดอายุของใบขับขี่ ระบุแม้กระทั่งอาชีพของผู้ขับขี่นะคะ หลังจากรับรถไปแล้ว หากท่านต้องการที่จะเพิ่มบุคคลขับขี่ในกรมธรรม์สามารถเพิ่มได้อีก และเพิ่มได้สูงสุดถึงห้าท่านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการมีใบขับขี่ไว้อุ่นใจที่สุดนะจ๊ะ ไม่โดนตำรวจจับด้วยจ้า ออกจากโชว์รูมปุ๊บ มีด่านปั๊บ และที่สำคัญค่ะ บริษัท Honda อุบลพันทองของเรา มีผ่อนประกันภัยชั้นหนึ่งได้สูงสุดถึง หก เดือนกันเลยทีเดียวโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ถ้าหากสนใจต่อกรมธรรม์ซื้อรถยนต์ใหม่ป้ายแดงก็เซลจิ๊บคนเก่าคนเดิม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก สอง เก้า เก้า สาม สาม จ้า